ถ้าหากว่าพี่น้องไปสัมภาษณ์อาจารย์วีเมื่อสักครู่นี้นะครับที่มา แบ่งปันคำพยานให้พี่น้องฟังผมจะเชื่อว่าเบื้องหลังอาจารย์วีใช้สิทธิอำนาจของพระเยซูในการทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นทั้งในชีวิตส่วนตัวในครอบครัวแล้วก็ในการรับใช้ใช้อย่างไรเดี๋ยวพี่น้องฟังต่อไปพี่น้องก็จะเริ่มเข้าใจพี่น้องครับพี่น้องจะเห็นว่าพระเยซูนั้นรับใช้พระเจ้าในเวลานั้น อย่างประสบความสำเร็จเพราะพระองค์นั้นรับใช้ด้วยสิทธิอำนาจเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์พี่น้องจะสังเกตมีพระคัมภีร์หลายที่หลายตอนจะระบุไว้แบบนี้บอกว่าบรรดาพวกประชาชนนั้นก็แยกออกระหว่างการรับใช้ของพระเยซูคริสต์กับการรับใช้ของพวกฟาริสีบนพื้นฐานหนึ่งอย่างน้อย เพราะพระเยซูนั้น เทศนาด้วยสิทธิอำนาจต่างจากพวกฟาริสีพี่น้องครับหมายความว่าข่าวสารที่ฟาริสีพูดและ พระเยซูตรัสนั้นในเวลานั้น ก็เป็นการอ้างอิงมาจากพระคัมภีร์เดิมทั้งคู่ แต่ว่า คนหนึ่งใช้ด้วยสิทธิอำนาจคนหนึ่งไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจสร้างความแตกต่าง ของคนสองกลุ่มระดับของการยอมรับก็เกิดความแตกต่างอย่างมากมายเพราะบนพื้นฐานเรื่องของสิทธิอำนาจนั่นเองพี่น้องครับหลายครั้งนั้น เราอาจจะเทศนาเนื้อหา เดียวกันสอนบทเรียนแคร์เดียวกันเราอาจจะ รับใช้ในรูปแบบที่หน้าตาภายนอกนั้นมีความคล้ายคลึงกันมากหรือทำธุรกิจนั้นก็วิธีการทำก็คล้ายๆกันหรือเรียนหนังสือก็เรียนโดยเทคนิคที่คล้ายๆกันแต่คนหนึ่งนั้นทำงานเรียนรับใช้โดยใช้สิทธิอำนาจของพระเยซู อีกคนหนึ่งไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจพระเยซูสิ่งนี้สร้างความแตกต่าง ของผลปลายทางเกิดขึ้นอย่างมากมายพี่น้องครับท่านในวันนี้พี่น้องนั้นเรียนรู้จากการใช้สิทธิอำนาจของพระเยซูในการเทศนาในการสอนในการคุยในการพูดในการนำนมัสการหรือในการเรียนในการทำธุรกิจหรือในชีวิตครอบครัวของพี่น้องพี่น้องจะเห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้น พูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนคงจะมีคำถามที่อยู่ในใจบอกว่า แล้วมันใช้ยังไง แล้วมันใช้อย่างไร แล้วมันใช้อย่างไร ที่ว่าสิทธิอำนาจพระเยซูนั้นมีความสำคัญและเป็นกุญแจสำคัญแล้วมันใช้อย่างไรพี่น้องครับพี่น้องนั้น ใช้อยู่แล้วทุกๆวัน เพียงแต่ว่าใช้อย่างถูกต้องหรือไม่ได้ใช้อย่างถูกต้อง ในสมัยโน้นพระเยซูเดินกับพวกสาวก ในเหตุการณ์ต่างๆพระเยซูคริสต์นั้นใช้สิทธิอำนาจในการสอนใช้สิทธิอำนาจในการทำอัศจรรย์ ในขณะที่พระองค์กำลังเดินอยู่ในเวลานั้นอัศจรรย์นั้นก็เกิดขึ้น เมื่อพระองค์สาปต้นมะเดื่อ มันก็เหี่ยวลง พี่น้องครับพระเยซูเดินอยู่ในวันนี้พระเยซูไม่ได้มาเดินกับเรา ข้างๆตัวเราสองขานะครับ อยู่ทุกๆวันนี้ แต่ท่านทราบหรือไม่ เรากำลังใช้สิ่งหนึ่งที่มีพลัง ไม่แตกต่างไปจากสมัยที่พระเยซูเดินกับเรา สิ่งนั้นก็คือทุกๆครั้งที่ท่านอธิษฐาน แล้วท่านลงท้ายบอกว่าในพระนามพระเยซูคริสต์ นั่นแหละครับคือจังหวะที่ท่านกำลังใช้สิทธิอำนาจพระเยซู แต่ สิ่งที่น่าเสียดาย ก็คือว่า คนหลายคนอยู่ใกล้ แต่จริงๆก็กลับอยู่ไกล หลายครั้งนั้นบอกในพระนามพระเยซูเป็นคำกล่าวมารยาทเท่านั้น บางคนพูดเป็นเพียงเพราะเป็นภาษาคริสเตียน บางคนพูดไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าตัวเองได้พูดไป ท่านเลยไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นไงครับ ท่านเลยไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยครับ แต่ถ้าในครั้งหน้า ทุกครั้งที่ท่านอธิษฐาน และท่านตระหนักถึง พลังยิ่งใหญ่ ของพระนามนี้ ทุกครั้งที่ท่านอธิษฐาน และท่าน ได้ตระหนักถึงพระคัมภีร์ตอนนี้ที่บอกว่าเราได้มอบสิทธิอำนาจทั้งหมดเอาไว้ให้แล้ว อยู่ที่พระเยซูคริสต์ และถ้าเราเรียนรู้ในการที่จะใช้ สิทธิอำนาจแห่งพระนามนี้ ครั้งหน้าท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตท่าน เกิดขึ้นในครอบครัวท่าน เกิดขึ้นในหน้าที่การงานท่าน เกิดขึ้นในธุรกิจของท่าน เกิดขึ้นในการรับใช้ของท่าน ครั้งหน้าที่ท่านบอกในพระนามพระเยซู ท่านหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆสิครับ สิทธิอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์ สิทธิอำนาจทั้งสิ้นในแผ่นดินโลก จะอยู่ที่คำอธิษฐานของท่านในเวลานั้น วันนี้พระเยซูไม่มาเดินกับเรา ข้างๆตัวเรา แต่พระองค์นั้นได้มอบสิ่งนี้ไว้ให้กับเรา ครั้งหน้าเพื่อท่านอธิษฐานจริงๆนี่จะเป็นคำอธิษฐานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่ช่วยให้ท่านเห็นถึงอัศจรรย์ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ในชีวิตของท่านเอเมนไหมครับพี่น้องครับ เอเมนไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผมท้าทายท่านผมหนุนใจท่าน ไม่ลองไม่รู้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ พี่น้องครับ นามพระเยซูศักดิ์สิทธิ์จริงๆเอเมนไหมครับพี่น้องครับ มีใครบ้างครับที่ท่านเคยออกพระนามพระเยซูแล้วเห็นการหายโรคยกมือขึ้นหน่อย มีใครบ้างครับที่ท่านออกพระนามพระเยซูแล้วท่านเห็นว่าเป้าในธุรกิจของท่านสำเร็จยกมือขึ้นหน่อยครับ มีใครบ้างครับที่ท่านออกพระนามพระเยซูแล้วท่านเห็นถึงการเจิมในการรับใช้ของท่านยกมือขึ้นหน่อยครับ มีใครบ้างที่ออกพระนามพระเยซูแล้วเห็นถึงการ คำตอบอธิษฐานที่มาในรูปแบบต่างๆในชีวิตท่านยกมือขึ้นหน่อยครับ พี่น้องครับ ทำมากขึ้นสิครับอธิษฐานมากขึ้นสิครับและท่านจะเห็นสิ่งยิ่งใหญ่นั้นเกิดขึ้นพี่น้องครับสิ่งนี้คือสิทธิอำนาจพระเยซูนั้นไม่ได้มาจากเพียงเพราะท่านมีตำแหน่งนะครับ การที่ท่านมีตำแหน่งเป็นผู้นำระดับโน้นระดับนี้ไม่ได้มีผลทำให้ท่านมีสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ อย่างแท้จริง สิ่งนี้ไม่ได้มาจากการที่เราแอคท่าแสดงท่าทางขึงขัง สิ่งนี้ไม่ได้เกิดมาจากเพราะว่าเราสามารถตะโกนเสียงดัง แต่สิ่งนี้ต้องมาจากพระเยซูจริงๆสิ่งนี้ไม่ได้มาจากเพราะว่าเรานั้น มีบั้งนะครับอยู่บนบ่าและระบุว่าเรามีตำแหน่งที่สูง พี่น้องครับมีครูสอนพระคัมภีร์คนหนึ่งที่ชอบพูดผิดอยู่เรื่อยๆวันหนึ่งเขาจะบอกว่าผู้นำ ห้ามใช้ อำนาจบาตรใหญ่คนนี้พูดผิดประจำเขาบอกผู้นำห้ามใช้อำนาจบาทหลวงนะครับนักเรียนก็งงนะครับเราไม่ได้มีบาทหลวงในโบสถ์ของเรานะครับ พี่น้องครับผู้นำนั้น ไม่ได้เพียงเพราะว่ามีตำแหน่งแล้วจะเป็นการรับประกันหรือการันตีว่าเขาจะมีสิทธิอำนาจของพระเยซูที่สามารถใช้อย่างมีประสิทธิภาพแต่สิ่งนี้เกิดขึ้นมาจากเพราะว่าชีวิตเดินกับพระเจ้ามาจากเพราะชีวิตนั้นดำเนินในแผนการพระเจ้า พี่น้องครับอำนาจหน้าที่ไปด้วยกันใช่ไหมครับในเมื่อพระเยซูนั้นมอบนิมิตพระมหาบัญชาพระเยซูให้คือมอบงานให้ พระเยซูนั้นให้อำนาจไปด้วย ที่เราเรียกว่าสิทธิอำนาจ พี่น้องครับหลัก management ทั่วไปในโลกปรากฏแล้วตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วในสมัยพระคัมภีร์พระเยซูนั้นพูดประโยค management ที่สำคัญมากจริงๆเราให้งานกับเจ้าและนี่เอาอำนาจตามไปด้วย เพราะงานนี้เป็นงานฝ่ายวิญญาณจึงต้องให้อำนาจฝ่ายวิญญาณไม่งั้นทำไม่สำเร็จ มันคงยากให้งานแล้วไม่ให้อำนาจ มันคงยากให้ตำรวจไปจับผู้ร้ายแต่ไม่ให้อำนาจไปจับแล้วจะไปจับได้อย่างไรผู้ร้ายเจอก็บอกไม่กลัวนะครับพี่น้องครับ แต่พระเยซูให้สิทธิอำนาจนี้กับท่าน เมื่อท่านไปขับผีผีกลัวท่านเอเมนไหมครับพี่น้องครับ ความจริงผีกลัวพระเยซูที่อยู่ในชีวิตของท่านเอเมนไหมครับพี่น้องครับถ้ามองเฉพาะหน้าท่านผีมองแล้วก็ พวกเดียวกันนะครับ <laughs> บางทีดูชีวิตแล้วไม่ค่อยต่างนะครับแต่ผีนั้นกลัวพระเยซูที่อยู่ในชีวิตของท่านเอเมนไหมครับพี่น้องครับ เอเมนไหมครับพี่น้องครับ คือไม่กลัวลูกแต่กลัวพ่อนะครับกลัวพ่อของคนคนนี้นะครับเพราะว่าพ่อใหญ่จริง นะครับมาในนามของพ่อมาในนามพระเจ้า ผีนั้นต้องถอยไป ผมอยากจะบอกพี่น้องจริงๆว่าสิทธิอำนาจนี้เมื่อพระเยซูให้กับท่านแล้ว มารทำอะไรไม่ได้ มนุษย์คนหนึ่งคนใดก็แย่งไปจากท่านไม่ได้ ท่านจะเสียมันไปคือเสียประสิทธิภาพการใช้เงินไปในวันที่ท่านเลิกเดินกับพระเจ้า หรือในวันที่ท่านบอกว่าไม่ขอรับใช้พระเจ้าท่านก็เห็นประสิทธิภาพมันลดลงตามสัดส่วนเพราะไม่เอางานอำนาจมันก็ค่อยๆไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการใช้หรือบางทีไม่นึกจะใช้ด้วยซ้ำในวันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนยังเดินกับพระเจ้าอยู่ในวันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนนั้นรับใช้พระเจ้าอยู่เอเมนไหมครับพี่น้องครับและผมอยากให้พี่น้องครั้งหน้าเมื่ออธิษฐานพี่น้องไม่ลืมที่ใช้สิทธิอำนาจพระเยซูจริงๆเอเมนไหมครับพี่น้องครับมีใครครับที่จะบอกว่าครั้งหน้าเมื่อเราออกพระนามพระเยซูอธิษฐานในพระนามพระเยซู เราสั่งด้วยสิทธิอำนาจพระเยซูจริงๆและเห็นคำตอบที่มาจากสวรรค์ยกมือขึ้นหน่อยครับ สรรเสริญพระเจ้าสิ่งที่สองนะครับไม่เพียงแต่การที่เราตระหนักถึงรากฐานพันธกิจโลกก็คือสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์แต่สิ่งที่สองตระหนักถึงความจำเป็นที่ต้องมีเป้าหมาย ใน งานพันธกิจโลก ข้อ19บอกว่า เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับเมื่อสักครู่นั้น ผมดีใจที่พี่น้องมา อยู่มา พูดถึงเป้าหมายนิมิตของคนหลายๆคนที่อยู่ที่นี่อันนี้เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ พี่น้องครับการที่เรามีนิมิตหรือมีเป้าอยู่ที่อยู่ข้างหน้า มันพาให้ทั้งชีวิตของเรานั้นมีโฟกัสหรือ มีสิ่งที่เราสามารถจดจ่อได้เพื่อทรัพยากรทั้งหมดที่เรามีอยู่ในชีวิตนั้นสามารถที่จะพุ่งไปที่ที่ที่หนึ่งเพื่อทรัพยากรทั้งหมดของเรานั้นจะ ไม่ถูกทำให้มันกระจัดกระจายไปและตอนปลายปีเราก็นับพระพรอะไรไม่ได้อีกปีหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมี ความจดจ่อหรือจุดโฟกัส